า หรือคนก็ได้ ถ้าเครื่องจักรกลเนี่ยไม่มีพลังงานมันทำงานได้ไหม
ไม่ได้
ที่ไอตัวฟันเฟืองลึกลงไปอีกในตัวมันอะอะไรต่างๆสายพงสายพานทำมิ่งอะไรพวกนี้
ไม่ได้
คราวนี้ไอ้เครื่องนี้มันเป็นเครื่องผลิตน้ำผลไม้ เราก็ต้องใส่ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันไปแล้วมันก็จะใส่ลงไปในเครื่องแล้วมันก็จะกลายเป็นผลไม้มา1ขวด มันทำตามระบบ ทำตาม AI ทำตามสิ่งที่เราตั้งจิตไว้ ทำตามสิ่งที่เราตั้งจิตไว้ถ้าหนูอยากให้มันเดินหนูก็แค่สับสวิตช์มันมันก็เดินไปตามทางของมัน นะถ้าหนูอยากให้มันหยุดหนูก็ปิดสวิตช์มันก็หยุด แต่ถ้าหนูต้องการทำให้มันเป็นผลไม้หลากหลายสีหลากหลายแบบขึ้นมาหนูก็ต้องขยายมันออกมานะหนูก็ต้องขยายออกมานะคะเครื่องจักรจิตใจคือปัญญาประดิษฐ์ที่แย่งชิงดวงวิญญาณของโลกและตกอยู่ใต้บังคับของเครื่องจักรนะคะที่ต้องการพลัง กายวิภาคของจิตใจจะต้องทำให้มันมีสติ นะคะคือไอ้เครื่องจักรเนี้ย มันจะต้องมีทางทำงานหลายๆทาง เหมือนสติของเรา นะคะทำงานหลายๆทางทำได้หลายๆแบบ ถ้าแบบเดียวก็เป็นน้ำส้มขวดเดียว แต่ถ้าเราต้องการอยากให้เป็นน้ำส้มขวดอื่นๆด้วยในเครื่องเดียวกันด้วยการปลดสวิตช์อันเดียวปลดไฟอันเดียวแล้วไปหลายๆลายของมัน เดี๋ยวเส้นขวดกลมเดี๋ยวขวดนั่นเดี๋ยวขวดนี่เดี๋ยวหัวนี่มันจุสีนี้สีนั้นลายเนี่ยจะได้สีส้มสีเดียวแต่เราอยากจะให้5สีพร้อมกัน เราก็ต้องแยกมันออกมานะกายภาพของจิตจะต้องทำให้มีสติเครื่องนี้มันต้องมีสติก่อน สามารถที่จะทำได้เพื่อเล่นแร่แปรธาตุเห็นไหมคะเพื่อจะผลิตแบบอื่นๆออกมาได้ เล่นแร่แปรธาตุในเครื่องนี้ให้ลืมเลือนก่อนที่มันจะทำลายทุกสิ่งที่มีอยู่นะเครื่องคือ the mind เครื่องนี้เปรียบเสมือนจิตใจของเรา นะฮะเครื่องนี้เป็นเหมือน the mind จิตใจความคิดของเรา หลังจากปรับสภาพมาเป็นเวลานานเรายอมรับว่า the mind นะฮะ the machine เนี่ยได้เข้ายึดครองมันยึดครองอะไรกันแน่ ถ้าเราใช้ความคิดไปนานๆเราใช้เครื่องจักรไปนานๆเราใช้ความคิดไปนานๆมันจะยึดครองวิญญาณเรานะ ซึ่งอันที่จริงวิญญาณเราเนี่ยเป็นตัวทำละลายวิญญาณเป็นตัวทำละลายขันธ์ทั้งหมดก็คือรูปเวทนาสังขาร สัญญา วิญญาณเป็นตัวทำละลายขันธ์ทั้งห้า รูปเวทนาสังขารสัญญานะลูกนะ ในขณะที่วิญญาณจะเล่นแร่แปรธาตุปัญหาทั้งหมดกลับเป็นธาตุรู้ก็คือธาตุทั้งห้าดินน้ำลมไฟ รูปเวทนาสังขารวิญญาณสัญญาธาตุของมันขันธ์ห้านั่นแหละนะฮะ ดังนั้นวิญญาณมันเป็นตัว อะไร ทำละลาย วิญญาณมันเป็นตัวทำละลายใครที่ถ้าเครื่องนี้วิญญาณเปรียบเสมือนตัว ไฟ ถ้าเราจะต้องการหยุดเครื่องต้องทำยังไง ทำยังไง เฮ้ยน้องให้เสียงดังหน่อย
ปิดไฟ
ดึงปลั๊กออก ดึงปลั๊กออก ใช่ไหมคะดึงปลั๊กออกทุกอย่างก็กลับคืนสู่ไงปกติเครื่องจะทำงานได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ขวดน้ำจะลงได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
การแบ่งรสชาติของผลไม้ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ก็กลับคืนสู่ที่เดิมของมัน ตอนนี้เราถูกควบคุมการทำงานด้วยความคิดของเราก็เหมือนกับการที่เราเสียบปลั๊กไฟ ให้เครื่องจักรมันทำงานตามระบบ ถ้าหนูต้องการยุติการเดินทางของวิญญาณก็แค่ทำไงทำปฏิกิริยาละลายกับมันเสียด้วยการดึงปลั๊กออก ยุติกระบวนการ the mind ที่เป็น anatomy ของความคิดออกไปเสีย นะนั่นก็คือการที่เราได้มีโอกาสได้ฝึกจิตฝึกใจเครื่องจักรจะตัดสินทุกอย่างเห็นไหมเครื่องจักรเนี้ยมันจะทำงานทุกอย่างเลย มันจะวิเคราะห์ว่าไอ้สีส้มไปตรงนี้น้ำผลไม้ฟรุกโตสไอ้อะไรอะน้ำตาลน้ำหวานไปอีกทางนึงน้ำส้มน้ำอ้อยไปอีกตามหนึ่งมันจะวิเคราะห์ประมวลผลและกำจัดความเป็นจริงเห็นไหมคะคราวนี้กำจัดความเป็นจริงแปลว่าถ้าในขวดไหนบูดมันเลือกให้เราไหม
เลือก อ๋อกำจัดความเป็นจริงไม่
เลือกเหรอ ไม่เลือกเนี่ย
ไม่เลือก
บูดก็บูดเสียก็เสียเส้นผมอยู่ก็ใส่ไปสิมันไปตามสภาพมันอะนะคะไปตามความอย่างนั้นเลยมันไม่คัดให้เราเพราะเครื่องจักรมันทำงานตามอัตโนมัติของมันอะ
อืม อ๋อ
มันจะไปคัดเลือกให้เรายังไงเราไม่ได้ทำด้วยมือ ถูกไหมคะเครื่องจักรมันทำงานก็เหมือนความคิดเรามันทำงานตามระบบของมันมันจะไม่คัดกรองอะไรไปหรอกนะฮะ เครื่องจักรจะตัดสินทุกอย่างเครื่องทำน้ำส้มไม่ตัดสินทุกอย่างทำทุกอย่างวิเคราะห์ประมวลผลและกำจัดความเป็นจริงเพื่อให้ผู้สังเกตเพื่อให้เราเนี่ยมันจึงมี
อืม
QC QA ไง
อืม
เห็นไหมลูก มันมีหรือเปล่าสุ่มหยิบขึ้นมาเปิดฝามันมีอะไรอยู่ในนั้นไหมสุ่ม200 300 ขวดเป็นยังไง QC ยังไม่พอมี QA มาอีกตรวจก่อนจะออกส่งขายได้นะระบบ ISO จึงมีพวกนี้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้น นะคะ นะเพื่อให้ผู้สังเกตสัมผัสกับสิ่งที่เครื่องควบคุมเท่านั้น นะคะเครื่องได้รับการตั้งโปรแกรมให้ใช้บริการระบบการจัดการของ Matrix หรือ Mainframe ตามระบบของมันตามวิธีการคิดของเครื่องเนาะนะคะเครื่องเชื่อมต่อและเชื่อมต่อกับโปรแกรมเมอร์ของ Matrix ของเราและ Matrix หลักตัวตนที่เรายึดติดกับระบบการจัดการและทำงานร่วมกับพวกเขาเพื่อป้องกันไม่ให้เราออกจากสวรรค์หรือผู้รู้จักในนาวโปรแกรมเมอร์เหล่านี้ควบคุมความเป็นจริงทั้งหมดของเราผ่านเครื่องนี้นั่นก็คือความคิดถ้าเปรียบเสมือนตัวเราเป็นเหมือนเครื่องทำน้ำผลไม้นี้ เราถูกการควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติมาตลอดมา AI วิธีคิดการเสียบปลั๊กไฟเราไม่ยอมปล่อยให้เราเป็นอิสระเสรีเลย เราไม่ยอมปล่อยให้เราได้เข้าใจอะไรเลยคราวนี้เวลาเราเสียบเครื่องปุ๊บ เครื่องมันทำงาน เราเนี่ยมีหน้าที่ในการรู้จักชีวิตของเราสมมติว่าชีวิตของเรามันเดินอยู่ตามระบบนะ เป็นนิสัยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเรามีหน้าที่ในการ checker ดูชีวิตเราเป็นผู้ดูอะว่ามันมีอะไรผิดปกติไหม เหมือนกับการที่เราสุ่มดูน้ำส้มอะ
อืม
เป็นผู้สังเกตการ
อืม
ว่าในระหว่างกระบวนการคิดของเรามันมีอะไรเข้ามาปะปนหรือเปล่า
อื
มีเส้นผมเข้าไปปะปนในขวดน้ำส้มไหม มีปัญหาต่างๆที่มันไม่ต้องการสะสมเข้าไปในกระบวนการคิดนี้ไหมเพื่อให้เรากลายเป็นผู้ checker นะ checker ตัวเราเองตรวจเช็คตัวเราเองเป็น QC QA ในตัวของเรา นะคะเพื่อให้เราออกจากการควบคุมในความคิดสมมุติว่าน้องจับเจอน้ำส้ม และน้ำส้มมีผมอยู่หนูจะปล่อยขายไหม
ไม่
ไม่
หนูทำไง
เอาผม
เอาออก
เอาออกมา ทิ้งไป
ทิ้งไป
แล้วก็เอาขวดใหม่มาเติมถูกไหมคะเอาออกมาเติมนั่นก็คือหนูออกจากความคิด
อืม
ครูจะอธิบายให้ฟังให้มันเข้าใจเป็นอย่างนี้เนาะนั่นก็คือเราออกจากความคิดซึ่งเครื่องมันตั้งระบบมาให้เราทำตามระบบเลย เราทำตามระบบวิญญาณของเราเลยแล้วมันมีความคิดของมันอย่างนั้นมาเลย แต่เรามีหน้าที่ในการสุ่มตรวจว่าคิดอะมันถูกหรือเปล่า คิดน่ะมันใช่ไหมหรือมันไม่ใช่ นะคะถ้าเกิดสมมติหนูจับเจอ ถ้าหนูปล่อยให้มันคิดไปตามระบบมีเส้นผมใส่ในขวดไปส่งขายก็เท่ากับว่าวิญญาณของหนูมันก็ยังยินดีอยู่ในขันธ์ทั้งห้านั่นแหละ ไม่ยอมออกหรอกมันก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ ก็รู้อยู่ทั้งรู้อยู่ว่ามันมีเส้นผมอยู่ในขวดน้ำส้มแต่ก็ยังเอาไป นะคะทำไมไม่หยิบออกซะล่ะแต่เพราะว่าจับสุ่มเจอเอาออกซะนั่นก็ว่าหนูกำลังทำลายขันธ์มันอยู่ ขันธ์ทั้งห้าของตัวเราอยู่นะคะไม่ให้ตัวไอ้วิญญาณเนี่ยมันไปมีรูปจับ ไม่มีร่างจับไม่มีที่ไปก็คือตัดตั้งแต่การเสียบกระบวนการปลั๊กไฟต้องค่อยๆเข้าใจเรื่องนี้ ค่อยๆเข้าใจเรื่องนี้ให้ดี นะคะ เมื่อมีวิญญาณมันจึงทำให้เรารู้สึก โกรธ อ่ะถ้าไม่มีวิญญาณหนูจะโกรธได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าไม่มีวิญญาณหนูจะมีความรู้สึกว่ารูปกายนี้สวยได้ไหม
ไม่
เห็นไหมคะวิญญาณมันเป็นตัวทำปฏิกิริยา ทำให้เรารู้สึก จริงๆแล้ววิญญาณมันแค่ทำให้เรารู้นะลูก แต่เรากำลังเป็นวิญญาณมึงเป็นบ้ากันหรือเปล่าคะลูกคะ
อืม
เราเป็นวิญญาณแค่สักแต่ว่ารู้นะลูก
อืม
รู้และปฏิบัติรู้และปฏิบัติเพราะมันมีจิต สำคัญคือมันมีจิต อ่ะแล้วสมมุติว่า เขาบอกว่า สิ่งที่ไม่มีจิตเขาบอกถ้ามีจิตจึงมีวิญญาณกลับมาเกิดนะ อ่ะแล้วหนูว่ามันมีสิ่งมีชีวิตที่มันสามารถเกิดได้ไหม
ได้
อะไรอ่ะ ฮะ ต้นไม้เป็นสิ่งที่ไม่มีจิตทำไมมันเกิดได้นะเห็นไหม มะม่วงอย่างเงี้ยมันไม่มีจิตนะ มันก็ยังเกิดได้ ผลไม้ ที่เรากินกันไม่ได้มีจิตไม่มีชีวิตมันมีชีวิตแต่มันไม่มีจิตมันก็ยังเกิดได้ เห็นไหมคะอย่างนั้นสิ่งที่ว่ามันไม่เกิดแล้วมันมีจริงไหม
อืม
จริงไหมไม่เกิดแล้ว
ไม่มี แม่ครูคะหนูสังเกต